มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราหรอกสาวเอ้ย ชีวิตคิดที่จะมาอยู่ต่างแดนนะ ได้ผัวฝรั่งเนี่ย ถ้าเราตัวคนเดียวคำว่าได้ผัวสร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง เพียงอย่างเดียวมันคงไม่ทุกข์ แต่ หนูนะคะมาด้วยปัญหาชีวิตครอบครัวทางเมืองไทยนะ ทุกๆคนเอาง่ายๆเลยทุกๆคน เมียฝรั่ง ที่หาผัวฝรั่งเนี่ยทุกๆคนหวังที่จะได้ผัวฝรั่งมา เพื่อแก้ไขปัญหาก็คือหนี้สินความอดอยากความลำบากของเรานี่แหละนะคะแต่มันจะได้ มากน้อยเท่าไหร่มันก็อยู่ที่บุญวาสนาตัวเองและคู่ของตัวเองที่เขาจะรับผิดชอบให้ได้สาวเอ้ยบอกเลยนะปัญหานะมันมีให้เราแก้ตลอดทั้งชีพตลอดทั้งชีวิตของเราไม่มีเมืองพอในเมืองพลนะคะเริ่มต้นแรก เปรียบเทียบอะเล่าแบบชีวิตยายจ๋าเลยเริ่มต้นแรกก็คือเราไม่มี บ้านมีช่องเนาะ เราไม่มี สิ่งที่ คนอื่นมีพอชีวิตเราได้ผัวฝรั่งเราก็ทำในสิ่งความฝันของเราพอได้บ้านนะ ส่งเงินเดือนให้พ่อแม่ใช้ได้สมัยก่อนอยู่เมืองไทยไม่เคยได้อะไรเลย เราคิดว่าโอเค10,000 20,000ถือว่าซูเปอร์ถือว่าโชคดีแล้วกับการตอบแทนพ่อแม่นะคะแต่พอนานไป ปัญหาเพิ่มเติมขึ้นมา คือ ความสะดวกความสบายความอยากให้พ่อให้แม่ มีหน้ามีตาอ่ะมันก็เติมไปตามขั้นตอนนะคะพอผ่านพ้นณขณะนั้นความอยากของคนอย่าลืมว่ามันไม่มีวันจบเพราะฉะนั้นชีวิตของหนูเพิ่งจะก้าวมา ชีวิตของหนูเพิ่งจะก้าวมาเอาทีละอย่างเอาทีละขั้นตอนอย่าคิดว่าฝรั่งนะสามีนะคะเป็น ตู้ ATM ที่จะต้อง กดเท่าไหร่ก็กดได้เพื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยหนูอายุยังน้อยมาแล้วให้ตั้งใจเรียน ถ้ายอมเหนื่อยเรียนด้วยทำงานด้วยนะคะเรียนกลางวันเย็นทำงานเนาะแต่มันก็ต้องปรึกษาสามีว่าเขาสะดวกไหมเขาอยากให้เราทำหรือเปล่าเราจะเอามุม เอาแต่ใจเราอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะถ้าเขาบอกว่าเนี่ยฉันส่งบ้านให้เธอเธอตั้งใจเรียนให้จบเพราะตอนเย็นมาเขาก็ย่อมอยากมีเวลาให้เราดูแลเขาบ้างในคำว่าชีวิตคู่ ในณขณะนี้เราได้แบบนี้แล้วเราก็ต้องยอมรับมันต้องรอมันต้องทนนะให้โอกาส ตัวเองที่เอาความรู้เพราะณปัจจุบันมันเป็นภาคบังคับเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายการเรียนรู้ด้วยเนาะ รุ่นยายจ๋านี่มาถึงทำงานเลยเพราะว่าเขาไม่ได้บังคับผัวด้วยซ้ำบังคับที่จะ เรียนหนังสือนะสมัยนู้นน่ะตื่นปลุกไปส่งโรงเรียน เรียนได้6 เดือนอาทิตย์ละครั้งทุกวันเสาร์นะฮะ ก็ผ่านพ้นไปเนาะแต่ณปัจจุบันนี้มันเป็นภาคบังคับการเรียนรู้มันก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเรานะคะ เพื่อเราที่จะอยู่ที่นี่ได้กับสังคม แล้วก็ออกไปเป็นมีสังคมของตัวเองข้างนอกด้วยหนูเอ้ยอย่าท้ออย่าท้อ ปัญหาเมืองไทยค่อยแก้ไปทีละอย่าง บอกเลยว่าทน นะ โชคดีแล้ว ในสิ่งที่ได้นะวันนี้ หนึ่งมีเงินเดือนที่ส่งแม่ สองเราได้มา เรียนรู้ณที่นี่นะคะโอ้ยคุยในรถ กล้องก็วกไปวนมา <laughs> สามเราก็ให้ตั้งใจเรียนให้เห็นคุณค่าของสามีที่เขาให้โอกาสเรานะคะ สี่ มาแล้วก็ สู้ๆสร้างมูลค่าให้กับตัวเอง ให้ผัวภาคภูมิใจ ว่าเอาเรามานะไม่ผิดหวัง ไม่ได้คิดที่จะมาปอกลอกเขา เพราะว่า ตอนเขารักใหม่ๆเขาก็ให้ปอกอยู่หรอก แต่พอเริ่มนานไปนะ คำว่า ชีวิตคนอื่นสบายกว่ากลัวเขาเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ฝรั่งอ่ะ ถ้าเขาไม่มีความสุขเขาก็ให้ไม่ได้นะคะ ถ้านานไปแล้วเราเอาแต่ภาระและปัญหาให้เขาแบกรับ จนเขาไม่ไหวสุดท้ายเขาก็เท เขาก็ต้องคิดถึงชีวิตเขาก่อน เพราะประเพณีฝรั่งนะย้ำเสมอเลยนะว่าประเพณีฝรั่งเขาไม่ได้ มาดูแลพี่น้องครอบครัวส่งเสีย พ่อแม่ในณตรงนี้ แล้วเราได้จากฝรั่งคนนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วค่อยเป็นค่อยไปยายจ๋าขอเป็นกำลังใจนะคะ อย่าใจร้อน อย่าคิดว่าตัวเองคิดผิดนะเนาะพอเลือกมาแล้ว ให้คิดถึงหัวใจอกเขาอกเรา ให้นึกถึงหัวใจสามี ที่เขาเลือกเราหนึ่งเขารักเราสองเขาก็อยากมีครอบครัวกับเรา อยากสร้างครอบครัวกับเรา เขาไม่ได้อยากต้องการที่จะเอาเรามา ได้เรามาแล้วจะมา แบกรับภาระครอบครัวเมืองไทยทั้งตระกูลและตลอดไป อย่าหวัง อย่าฝันนะฮะ อันนี้พูดจริง ๆ เลยให้นึกถึงใจเรา ถ้าเปรียบเทียบเขาไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบครอบครัวพ่อแม่เขาเลย แต่เขาให้เราได้ เพราะความรัก เขารักเราเขาถึงยอมนะคะ พี่น้องเขาเนี่ยบอกเลยว่า เขาไม่จำเป็นช่วยเหลือกันเลย เขายังเห็นเมียช่วยเหลือพี่ช่วยเหลือน้องเมืองไทยเขายังว่าประเพณีไทยไปแบบนี้ ถ้าเขาไม่ดูถูกเหยียดหยามครอบครัวเราก็ถือว่าโอเค นะ และหนึ่งสิ่ง อย่าให้พี่น้องครอบครัวแสดงอาการเอาแต่ได้เอาแต่เหลี่ยม ให้เขาเห็น เพราะนี่คือใบเบิกทางของเรา เขาให้เราได้เท่าที่เขาให้เราได้ แต่พอเรามาอยู่แล้ว เราก็ต้องดิ้นรนต่อยอด คุณค่าของชีวิตเรา ถ้าคิดอยากจะช่วยครอบครัวแบบ 100% มันก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานแหละเงินที่เราหาได้ด้วยตัวเอง นั่นแหละที่จะทำได้เต็มที่ เพราะความรับผิดชอบณที่นี้เขาก็แบกเต็มๆให้พินิจพิจารณาดูนะ เราไม่ได้ผัวรวย ผัวเจ้าของธนาคารนะฮะ <laughs> ผัวผลิตแบงก์เอง เราได้เพียงแค่ผัวฝรั่งที่เป็นคนมนุษย์เงินเดือน เนาะที่เขารักเราอยากเอาเรามาอยู่ด้วย อยากสร้างครอบครัวกับเรา แล้วเราล่ะเห็นเขาเป็นอะไรนะคะ เนาะ ก็ถามกันแบบตรงๆอะ เพราะฉะนั้นพินิจพิจารณาเอา นะโอ้ยอยากเลิก อยากไปหาผัวรวย ถ้าบุญวาสนาเราได้ตั้งแต่แรก นะ ถ้าบุญวาสนาเราดี เราได้แบบนั้นไปตั้งแต่แรกแล้ว บุญวาสนาเรามีแค่นี้ ก็ให้เรารักษาไว้ เพราะชีวิตพรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ ตั้งสติ ลุกขึ้นมายืนด้วยขาตัวเองให้เร็ว นะ เพื่อที่จะประคับประคองครอบครัวของเรา นี่คือคำแนะนำของยายจ๋ากับน้องๆทุกๆคนนะคะ เพราะเราไม่ได้ผัวรวย แต่เราได้ผัวดีนะดีวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้เขาจะเปลี่ยนแปลงไปไหม อย่าลืมข้อนี้เพราะทุกคนเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เหมือนกับความรู้สึกของเราเน่ะ ภูมิใจที่ได้เขาแรกๆ แต่ณวันนี้พอเขาให้ได้ไม่ถึงใจ เราก็ยังรู้สึกผิดหวัง แต่จริงๆอ่ะหวังเงินในกระเป๋าคนอื่นน่ะมันอาจจะได้เป็นครั้งคราวนะ แต่จะได้จะตลอดไปไหมนี่ มันต้องดูต้นทุนเงินเขาว่ามีมากแค่ไหนนะคะทุกคนแต่เรารู้ว่าผัวเป็นแค่มนุษย์เงินเดือน นะทำงานแบ่งเฉลี่ยให้พ่อแม่เราดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะในณที่นี้ ก็ถือว่าบุญหลายแล้ว ให้ย้อนซิตอนเรามีผัวอยู่เมืองไทยน่ะ เราทำงานหัวขุดต้นฟิต กัดกันจมฟันเพื่อสร้างครอบครัว แต่สุดท้ายครอบครัวสร้างไม่รอดนะคะ มีแต่หนี้แต่สินจนได้ตัดสินใจมาหาผัวฝรั่งเนี่ย เนาะมันขนาดไหน และวันนี้ได้ฝรั่งมา เราได้เงินเดือนให้พ่อแม่ และเราก็ได้มาที่นี่ได้เรียนรู้นะคะ เราก็ต้องมาต่อยอดเองสาวเอ้ยยายจ๋าก็แนะนำได้แค่นี้สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจ ฝากแม่ๆป้าๆเป็นกำลังใจให้สาว มาใหม่ด้วยเนาะ ยังไม่ถึงปีท้อซะแล้ว แต่ทางบ้านก็อย่าจี้จนเกินไปนะ กดดันจนเกินไปฝรั่ง ก็คือคนพ่อเอ้ยแม่เอ้ย นะไปแล้วเนี่ย พาลูกพาหลานออกบ้านแล้ว ชีวิตจะอยู่ง่ายแบบนี้ก็เนาะ ทำใจไม่มีอะไร perfect ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราร้อย ตัวเราก็อารมณ์วูบวูบว่าไปมานะคะ